นี่ทศเห็นนี่ปะ เนี่ยพ่อซื้อมาให้ไปขอของวันเกิดอะปีที่แล้วอะโคตรแพงนะรู้เปล่าราคาสัก40,000กว่าบาททศดูดิภาพสวยปะ
โอ้ยกี่พิกเซลเนี่ย
30ลำบากหน่อยนะเพื่อนเกิดมาบ้านจนยังไงก็ทนใช้เครื่องเก่าๆไปก่อนนะเพื่อน
เอ้ยไผ่ฝากส่งงานภาษาไทยหน่อย
ส่งงานกันดีกว่าไผ่
ได้
ได้เลย
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรนะไผ่เราไม่มีโทรศัพท์รุ่นล่าสุด เราก็มีความสุขในแบบของเรานะไผ่ ไผ่ไปก่อนเลยก็ได้นะเดี๋ยวเราถ่ายรูปส่งครูฝ้ายก่อน
ถ้าสมมติว่าเรามีโทรศัพท์เครื่องใหม่ล่ะ เพื่อนๆจะเลิกดูถูกเรา แล้วให้ความสนใจเรื่องเรา
สวัสดีครับ
ครับ ผมเก็บโทรศัพท์ได้ครับ
โอ้โห เยี่ยมมากเลยลูก เธอมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ถ้าเราพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เราก็จะมีความสุขที่แท้จริงครับ
เราใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่อย่างพอเพียงก็มีความสุขดีนะเพื่อน